ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทำ new high ไม่รู้กี่รอบครับ all time high อย่างต่อเนื่องครับ มันก็เลยแบบ เอ๊ะ มันเป็นฟองสบู่แล้วหรือเปล่าครับ จนกระทั่งวันที่ 1 สิงหาครับ เมื่อ Jobs Report ออกมาครับ คืออัตราการจ้างงานเนี่ยมันต่ำกว่าคาดครับ แค่ 73,000ครับ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมมิถุนาคมที่ผ่านมาเนี่ย อัตราการจ้างงานเนี่ยก็ปรับลดลงด้วยซ้ำทำให้โดนัลด์ทรัมป์เองอะไล่กรรมาธิการของกระทรวงแรงงานนี้ออกไปเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงที่มีแบบ tariff ที่มีกำแพงภาษีสูงขนาดนี้ แต่หุ้นอเมริกามันก็เรียกว่าก็ยังสูงอยู่ดีครับ ก็มีหลายคนก็ได้ว่า เอ๊ะ และโดยเฉพาะปู่วอร์เรน บัฟเฟตที่ยังไม่ยอมซื้อหุ้นในสหรัฐอเมริกาสักทีเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา มันเรียกว่ามันแพงไปสำหรับปู่วอร์เรน บัฟเฟตหรือเปล่า และมันมีอะไรที่บ่งบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันแพงไปเนี่ย โดยเฉพาะปู่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดครับ แล้วปู่วอร์เรน บัฟเฟตเขาเคยกล่าวไว้ว่า It's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price นั่นหมายถึงซื้อธุรกิจที่ดีในราคาที่แฟร์หรือซื้อธุรกิจที่ธรรมดาแต่ในราคาที่เรียกว่าแพงเวอร์นั่นเองครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตไม่ยอมลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาสักทีเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นตัวชี้วัด และตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอยู่ในฟองสบู่พร้อมที่จะแตกหรือเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อ Jobs Report ออกมาวันที่ 1 สิงหาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานี้ปรับตัวลดลงครับ ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ครับ มาดูกันเลยดีกว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตนั้นใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดครับ PK Finance ช่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและ PK นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักรครับ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตเขาใช้ตัวนี้แล้วเรียกว่า Buffett Indicator ครับ Buffett Indicator คืออะไร คือเอามูลค่าของตลาดหุ้นทั้งหมดครับหารด้วย GDP ครับ คือถ้า fair price เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าใกล้เคียงกัน คือมันจะไม่หนีกันมากครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูชาร์ตนี้กันเลยดีกว่าครับ ตั้งแต่ปี 1950 มุมล่างซ้ายครับ จนถึงปี 2025 ปัจจุบันนี้ครับ ข้อมูลล่าสุดคือวันที่ 31 มีนาคมครับ คือไตรมาสแรกนั่นเองครับ คือดูเส้นปะด้านล่างเนี่ย เส้นปะสีดำๆนี่ครับ เป็น historical trend line นะครับ คือถ้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วง fair value ครับ ดูกล่องด้านขวามุมด้านล่างนี้ครับ จะบอกว่า 128% น่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับ GDP นั่นคืออยู่ช่วง fair value ครับ คือถ้ามูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันมากกว่า trend line หรือมากกว่า 128% ขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา over value นั่นเองครับ หรือในทางกลับกัน ถ้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีมูลค่าน้อยกว่า หรืออยู่ใต้ trend line เนี่ย แสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้น under value ครับ อันนี้ก็ให้เข้าใจกราฟคร่าวๆก่อนครับ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าปัจจุบันนี้ในปี 2025 และปี 2024 ที่ผ่านมานี่ครับ Trend line เป็นไงครับ มันเหนือกว่า trend line เยอะครับ ซึ่งปัจจุบันมันอยู่ที่ 200%ครับ มากกว่า 57%เมื่อเปรียบเทียบกับ trend line 128%ครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับมันจะใกล้เคียงกับเหมือนอดีตที่ผ่านมาครับ ยกตัวอย่างเช่นในปี 2000 ครับ ยุคของ .com bubble burst ครับ ในช่วงนั้นน่ะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นไปสูงมาก แล้วเห็นไหมครับกราฟสีน้ำเงินเนี่ยในปี 2000 ครับ มันก็สูงกว่า trend line ครับ มันมากกว่า trend line นั่นเอง แล้วก็ในยุคก่อนปี 1970 ก็เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับว่าตลาดหุ้นนั้นน่ะมันขึ้นมากกว่า trend line แล้วก็หลังจากนั้นนะมันก็ปรับตัวลดลงมาเมื่อตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันร่วงลงมานั่นเองครับ มันเป็นเทรนด์แบบเดียวกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ในปัจจุบันครับ ซึ่งมาดูกราฟต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มันไม่ใช่แค่กราฟนี้เท่านั้นที่บ่งบอก Buffett Indicator ครับ อันนี้จะเป็น Buffett Indicator Variant ครับ ซึ่งจะใช้ FT Wheelchair 5000 นั่นหมายถึงเอามูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเนี่ยหารด้วย nominal quarterly GDP ก็คือ GDP ตามไตรมาสครับ ลองเปลี่ยนแบบมุมมองมากครับ ต้องใช้วิธีการแบบอื่นครับว่า Buffett Indicator มันยังได้ผลหรือเปล่าครับ ซึ่งจะคล้ายๆกันครับกราฟ ถ้า Fairly Value ก็คือเส้นปะสีเขียวก็คือ mean ครับ mean คือ average ครับ ต้องอยู่ที่ประมาณ 104%ครับ คือถ้า Buffett Indicator มากกว่านั้นแสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นแพงไป หรือถ้าน้อยกว่านั้นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นถูกไปครับ และแน่นอนครับในปัจจุบันนี้ก็เกือบ 200%ไปแล้วครับ แสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตาม Buffett Indicator นี้มันแพงเกินไปครับ เช่นเดียวกับในปี 2000 ครับ ในยุคของ .com bubble มันก็แพงไปเช่นเดียวกัน เมื่อตลาดหุ้นมัน crash หรือมันปรับตัวลดลง มันก็ถูกลงมานั่นเองครับ ก็ปรับตามนี้ครับ ตามเส้นสีม่วงครับ ในปียุค 2000 2003 2004 ครับ เช่นเดียวกับปี 2008 2009 ที่เกิด financial crisis มันก็ปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกัน แล้วปัจจุบันนี้ล่ะ ที่มัน over value มากเลย ถ้าใช้ Buffett Indicator นี้ครับ แล้วความเหวี่ยงของมูลค่าของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยแล้วนะมันเหวี่ยงมากน้อยขนาดไหน ต้องมาดูชาร์ตนี้กันครับ นี่ครับ Buffett Indicator อันนี้จะดูเขาเรียกว่า Standard Deviation ครับ ซึ่งหมายถึงเอาง่ายๆครับ ถ้ามูลค่าอยู่ในช่วงระหว่าง-1ถึง1อ่ะคือส่วนสีเทาตรงกลางนี่ครับ แสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมัน fairly value ก็คือแบบไม่แพงเกินไป ไม่ถูกเกินไปครับ โดยใช้ Buffett Indicator ครับ ซึ่งในโซนสีส้มที่มันมีมูลค่ามากกว่า 1 เนี่ย แสดงว่าหุ้นนั้นมันแพงไปแล้ว ถ้าในโซนสีแดงนี่คือแบบแพงแพงแพงมากเลยครับ แล้วก็ในทางกลับกันครับ ถ้า-1คือในโซนสีเขียวอ่อนๆเนี่ยแสดงว่าหุ้นนั้นถูก แล้วก็สีเขียวเข้มก็หุ้นนั้นถูกมากครับ คือน้อยกว่า-2นั่นเองครับ แล้วเราจะดูกราฟนี้ได้อย่างไรครับ ในปัจจุบันนี้ครับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา คืออันนี้ข้อมูลล่าสุดคือวันที่ 31 มีนาคมครับ Standard Deviation อยู่ที่ 1.8 ครับ ก็คืออยู่ในโซนสีส้มเกือบสีแดง แสดงว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นแพงมากๆเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับอดีตที่ผ่านมา และสังเกตไม่กี่ปีย้อนหลังในปี 2022 ครับ เห็นไหมครับ เส้นสีน้ำเงินมันทะลุเส้นสีแดงไปแล้วครับ แสดงว่าหุ้นนั้นมันแพงมาก ในปีนั้นน่ะเกิดเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น แล้วทำให้หุ้นนั้นมันร่วงลงแรงมาก มันก็เลยกลับสู่เขาเรียกว่าในโซนสีเทานั้นน่าจะเป็นในปี 2023 นะคือ Fair Value นั่นเองครับ ซึ่งมันสามารถย้อนอดีตไปได้ครับในช่วง Internet Bubble ครับ เห็นไหมครับ Standard Deviation อยู่เท่าไหร่ครับบวก 2 ครับ กล่องสีแดงๆเห็นชัดเจนเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ .com bubble burst ครับ หุ้นกันร่วงลงมาอยู่ที่ fair value ตรงนี้นั่นเองครับ เช่นเดียวกับช่วง financial crisis ครับ แต่อันนี้เป็นในทางตรงกันข้ามครับ คือหุ้นนั้นมันถูกครับ กล่องสีเขียวครับ standard deviation อยู่ที่ลบ 1.5 ครับ หุ้นนั้นถูกมาก ตอนนั้นคือเหมือนแบบปู่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขาซื้อหุ้นในช่วงนี้ปี 2008 2009 เขาบอกว่าหุ้นนั้นแบบเหมือนแบบเป็นช่วงลดราคาครับ เดี๋ยว PK จะมีกราฟให้ดูอีกทีที่หลังนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังไปมากกว่านั้นได้อีกครับในยุคของปี 1970 ครับ ที่ stock นั้น over value ในโซนสีส้มนี้ แล้วหุ้นมันก็ร่วงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นแล้ว Buffett Indicator นี้บ่งบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันแพงไปในปัจจุบันนี้ครับ กราฟหมุนดูแล้วตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอาจจะแพงไปจริงๆตาม Buffett Indicator ครับ แล้วแบบนี้จะหาหุ้นดีๆ ในราคาที่ถูกลงได้อย่างไรครับ เราให้ตลาดหุ้นนั้นปรับตัวลดลงก่อนแล้วค่อยช้อนซื้อ แบบนี้จะหาหุ้นได้ที่ไหนครับ PK มีเครื่องมือหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไปใช้ได้ครับ นั่นคือ Investing Pro ครับ Investing Pro เนี่ยมันเป็นของ investing.com ซึ่ง investing.com ก็จะมีพวกข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหุ้นหรือหุ้นรายตัวของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยเลือกหุ้นคัดหุ้นให้ครับ นี่คือตัวอย่างที่ PK จะให้ดูครับของ Investing Pro ครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ก็จะมีแบบมีหุ้นที่คัดสรรโดย Investing Pro ครับ นี่มีเรียกว่า Beat the S&P 500 ครับ มันไม่ใช่แค่นี้ มันมีตัวอื่นด้วยครับ Beat the Dow Jones Mid Cap Beat of Buffett ก็มีครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ เช่นแบบ Beat the S&P 500 ว่าในหุ้นตัวนั้นมีอะไรบ้าง เช่นแบบ Portfolio ครับ นี่เช่น Adobe ครับ ตอนนี้เรียกว่า under value acquisition ไหม under value ไหม ก็จะมีแบบ Dashboard ให้เห็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นอย่างชัดเจนครับ หรือแม้กระทั่งมาด้านซ้ายนี่ครับ Warren AI ครับ คือถามปู่วอร์เรน บัฟเฟตว่าอยากจะรู้อะไร พิมพ์ค้นหาได้เลยครับ เช่นแบบอยากจะรู้ของบริษัท Meta นะครับ เช่นแบบเราก็สามารถเลือกได้ครับ เห็นไหมครับว่ามี PEG ratio analysis debt analysis valuation analysis ก็สามารถทำได้ครับนี่เลือกแบบสมมติว่า Meta เป็นต้นครับ แล้วก็ submit ครับ Meta เนี่ยมัน overvalue หรือ undervalue ครับในช่วงนี้มันก็จะนี่ processing คำนวณออกมาให้ดูครับ investing Pro ครับ เอาง่ายมันใช้ง่ายครับ ไม่ต้องไปหาข้อมูล research เอาเองครับ แล้วก็ investing.com ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ Investing Pro ก็สมัครผ่านลิงก์ใน description ด้านล่างหรือในโปรไฟล์ครับ ซึ่งสมัครผ่านลิงก์ของ PK Finance จะได้ส่วนลดเพิ่ม 15%ด้วยครับ และแน่นอนครับ Buffett Indicator อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ ต้องดูพฤติกรรมของปู่วอร์เรน บัฟเฟตด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่กันแน่ครับ ซึ่งมาดูชาร์ตนี้กันได้เลยครับ นี่คือชาร์ตของ Berkshire Hathaway Cash Pile คือการถือครองเงินสดว่า Berkshire ถือเงินสดมากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งไตรมาสหนึ่งครับของปี 2025 เนี่ย ถือเงินสดมากกว่า 348,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งเป็นสูงสุดในประวัติการณ์ครับ ตั้งแต่ปี 2001 ครับ เห็นไหมครับว่าตั้งแต่หลังปี 2004 ถึง 2005 เนี่ย คือ Berkshire Hathaway เนี่ยถือเงินสดเยอะมากครับ ก็เป็นส่งสัญญาณบอกแล้วว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ใช้ Buffett Indicator คือเขาทำจริงๆครับ คือเขาไม่ได้ซื้อหุ้นในตลาดสหรัฐอเมริกาเลย เขาคิดว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันแพงเกินไปครับทำให้เขานั้นกอดเงินสดไว้ พร้อมที่จะเตรียมซื้อเมื่อตลาดหุ้นนั้นมันปรับตัวลดลงครับ ซึ่งมาดูชาร์ตนี้กันต่อได้เลยครับ คือ Berkshire Hathaway Cash Allocation ครับ คือเอากระแสเงินสดอะเรียกว่า cash and cash equivalents เปรียบเทียบกับ total asset value ก็คือทรัพย์สินทั้งหมดของ Berkshire Hathaway ไอ้คำว่า cash and cash equivalents น่ะมันรวม treasury bills ด้วยนะครับ นั่นคือตราสารหนี้สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ปู่เราไปซื้อตราสารหนี้ของอเมริกาเนี่ยเยอะมากครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนเนี่ยดูด้านขวาน่าจะประมาณ 30% เลยนะครับ ซึ่งเป็นสูงสุดในประวัติการณ์ครับ แล้วถ้าเราดูในอดีตย้อนหลังที่ผ่านมาเหมือนปู่วอร์เรน บัฟเฟตเหมือนเขารู้อะโดยใช้ cash allocation ตัวนี้ครับ นี่ก่อน Gulf War ครับ ก่อน Gulf War ก่อนหน้านั้นเขาก็ถือเงินสดไปครับถือเงินสดเยอะครับในปี 1987 ก็เยอะมากกว่าปกติ เมื่อเกิด Gulf War เป็นไงครับ เงินสดหายไปไหนครับ เพราะว่าเขาไปช้อนซื้อนั่นเองครับ เช่นเดียวกับในยุคของ .com crash ครับ ก็ crash ในปีประมาณปี 2000 2001 2002 ใช่ไหมครับ ตัวสีเทาๆนี้ แล้วก็เห็นไหมครับ ตอนที่ ฟองสบู่มันเกิดขึ้นก่อนปี 2000 Berkshire Hathaway นั้นก็ถือเงินสดมากกว่าปกติครับ เมื่อ .com bubble crash เกิดขึ้น เงินสดก็น้อยลงครับ เพราะว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ไปช้อนซื้อหุ้นนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นครับก่อน Hamburger Crisis หรือเรียกว่า Great Recession น่ะช่วงสีเทาก็ปี 2008-2009 ครับ เห็นไหมครับว่า แท่งสีน้ำเงินหรือแบบเฉดสีน้ำเงินเนี่ยคืออัตราสัดส่วนของ cash หรือเงินสดเนี่ยมันมากผิดปกติครับ เมื่อเปรียบเทียบกับไออดีตที่ผ่านมา แต่ก็ในช่วง Great Recession เนี่ยในปี 2008-2009 ที่ตลาดหุ้นมันร่วงลงอย่างหนัก ปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ได้ช้อนซื้อในช่วงนั้นทำให้กระแสเงินสดมันลดลงอยู่ที่เหลือประมาณแค่ 10%แล้วก็ Berkshire Hathaway เขามีนโยบายว่าอย่างน้อยให้คงอัตรา cash เงินสดไว้อยู่ที่ประมาณ 10%เมื่อเปรียบเทียบกับ ทรัพย์สินทั้งหมดครับ แล้วดูปัจจุบันนี้ครับ ปี 2024-25 เนี่ย มันกดไปแล้ว 30%ครับเนี่ย ปู่วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเขาส่งสัญญาณชัดไหมครับว่า ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอยู่ในช่วงฟองสบู่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาครับ เห็นไหมครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาถ้าใช้ Buffett Indicator แล้วเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาช่วงนี้อาจจะแพงไปครับ เพราะว่าที่มันทำ new high อย่างต่อเนื่องเนี่ย เฮ้ยตลาดอยู่ในช่วงกระทิงคนแบบอยากซื้อมีแบบ fear of missing out หรือเรียกว่า FOMO เข้าไปแห่ซื้อกันเพิ่มมากขึ้นทำให้ตลาดมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับทำ new high ไม่รู้กี่รอบครับ ซึ่งถ้าเราใช้ Buffett Indicator แล้วก็เป็นสัญญาณเตือนครับว่าตอนนี้ก็เสี่ยงมากครับ overvalue market ครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ซื้อหุ้นครับในปี 2 ปีที่ผ่านมา เก็บสะสมเงินสดมากยิ่งขึ้นครับ พร้อมที่จะช้อนซื้อหุ้นเมื่อตลาดหุ้นนั้นๆปรับตัวลดลงมาครับ และเพื่อนๆเองครับทำอย่างไรกันบ้างครับในช่วงนี้ ขายเอากำไรบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนกับปู่วอร์เรน บัฟเฟตที่เขาขายหุ้น Apple ในปี 2024 ครับ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนกระแสเงินสดหรืออัตราเงินสดในพอร์ตการลงทุนครับ เพื่อที่จะไม่ให้พอร์ตการลงทุนนั้นมันเสี่ยงมากเกินไปครับ เพื่อนๆล่ะทำแบบไหนกันบ้างมาแชร์กันได้นะครับ และก็อีกอย่างครับตอนนี้มีปัจจัยเสี่ยงมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมีการจ้างงานที่น้อยเกินคาดครับ มีแค่ 73,000 ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวลดลงไปวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ แล้วมันจะปรับตัวลดลงต่อไหมในเดือนสิงหาและก็เดือนกันยายนนี้ครับ หรือมันจะร่วงไปมากกว่านั้นตาม Buffett Indicator ครับ ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันมาได้เลยครับว่าคิดอะไรอยู่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ มันแพงไปหรือเปล่า มันอยู่ในฟองสบู่ พร้อมที่จะแตกหรือเปล่า เหมือนกับปู่วอร์เรน บัฟเฟตที่เขารอที่จะช้อนซื้อหุ้นในอนาคตครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างครับ PK ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ Buffett Indicator อย่างเดียว ใช้ PE ratio บอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันอาจจะแพงไป โดยดูประวัติศาสตร์ 100 ปีย้อนหลังครับ สามารถดูได้ในคลิปนี้ครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ติดตาม PK Finance ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนครับ